คือทางไปนาตรงนี้จะเป็นการปลูกข้าวไร่นะครับ <_ asaki> เนี่ยข้าวไร่ตะแดงห้อยนี้มาครับไหลามาจากเขื่อนกระเลงเวกนะครับทะลุจนถึงห้อยเสนไปจนถึงสมรงทาบนะครับหวยนี้นะครับ อขอให้ฝนตกเข้าสวยเจ้าววจที่เจ้าทางคุ้มครงองเจ้าของนาให้ได้ข้าวเยอะๆฝนตกต้องถูกต้องตามฤด,ด,ดูกาล ร right? kind of um, no ู้สึกว่าจะเครียดหรือไม่เครียดหัวเราะได้ไหมหัวเราะออกไหมกะจะดันให้มันลงนามันไม่ลงหนูกะถ้าลงก็คว่ำไงก็เลให้หนูจอดไปให้แล้วก็ลากเอามันน่าจะไม่คว่ำมั้งถ้าลากลงคว่ำ แต่ถ้าถอยหลังดึลากถอยหลังไม่น่าจะคว่ำหรอกเอารถไถเอาพันดันเลยมั้งดันวงนะอาล่ะครับ้าแกตาคนจะเครียดหรือไม่เครียด จะคว่ำหรือไม่คว่ำทำไงล่ะพงมาอะไรไว้ยางเงี้ยเนาะไวย้ยางเงี้ยแหละมันตรงไหมมันไปไหหรแล้วตรงนะคะรับวุ้ยมีเงินเก็บได้เงินด้วยอู้ววันที่สิบหกด้วยวันนี้บ้า <explode. S 1> โอ้นี่เดินนี่เดินเลขนี่เลข อ้า5ห้าศูนย์เจ็ดแปดนี่แหละเอาหรือจะออกรถไถอีอีกอีกอกไปเลยตรงไปเลยพี่ลากไปเลยเออนั่นแหละดึงอย่างนั้นแหละฮู้พลังรถไถ <c oughs> อ๋อยิ้มออกฮึขับลงมาได้ยังไงโอ้ โอ้ยยังไงเนาะวันนี้นี่วันที่16ด้วยนี่ต่านเราผ่านวิกฤตผ่านวิกฤตไม่ล้มหรอกผ่านแล้ว,ว,วไม่ล้มผ่านแล้วครับเจ้าของรถไถบอกว่าผ่านแล้ว,ว,ลวต่อไปเอาอีกคันหนึ่งโน่นคันโน่นอยู่ในนาหฮีคันแรกผ่านไปค <c oughs> ันที่สองผ่านไปอะไรนะไอ้ที่ลากเรา ได้ถอนแน่งานนี้เจ้าของรถไถตอนนี้ลากยากไหมตันนี้เ็วไ่ตดยนั่าก่นีิ้ติดอยู่สองคันติดอยู่สองคันสุดท้ายรถใหญ่ก็มาลากเหมือนเดิม หืมหืมเสียงลากโอ้โหดูล้อดูล้อทำให้เราตรงตรงทำให้ลรอตรงตรงเลยไม่ต้องสตาร์ทช่วยหรอกหืมได้แล้วครับ เอ้ยมันติดเบริวติดเกียร์วะใส่เกียร์บ้างอ่ะใส่เกียร์วะใส่เกียร์บ้างวะเออไปต้องถอยช่วยเลยลากไปเลยใหญ่ขนาดนี้แล้วลากได้ทั้งหมดแหละเออลากทีละสองคันครับเสียรถครับรถ,รถรถไถน,นะครับมันลากครับลากคนมานาครับ ทั้งคนมาวานนะครับแล้วทั้งคนเจ้าของนานะครับโดนลากหมดเลยครับอันนี้ก็8446ครับอ่าคันนั้นก็5078ครับว่าอย่างไงครับผมโอเคครับมโแรงเข้าต้มครับเป็นไงครับเสียครับมันลากยากไหมครับมันลากยากไหมครับนี่ ไม่ยากเลยครับรถดีมีกำลังเยอะเนะ,ะเน้องๆครับรยอ,อย่าลืมติดตามนะครับผู้บร์สตารี่ <laughs>